สบายดีมันี่กลับมาพบกับน้องลาคือเก่ามันี่น้องลาสีมาเลาะตลาดฟรีเนาะเป็นยังคือว่าตลาดฟรีเพราะว่าอยากได้ยังก็เอาโดยไม่ต้องเสียเงินเนะาะท่านผู้ชมากได้จิ้นลอกะคูดเอาากได้หมองบวกกับปิดอายุขางเนาะากได้ยังากได้น้องใหม่กับฮักเอาเนาะตาปลาตำตงากได้ทุกชิ้นทุกอย่างก็คือเอาได้ฟรีเนะาะท่านผู้ชมแบบเอาโดยไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายยังนอกจากเสียเหงื่อเท่านั้นเงินคือไม่ต้องเสียเสียเหงื่อย่างเดียว เดี๋ยวเดติดตามไปเบิงน้ำกันพร้อมๆกันเลยนะท่านผู้ชมไปทางไปตลาดเออตลาดปีก่ะประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมไปหล่อตามทุ่งให้ทุองหน้าเข้มดงเข้มหัวหเข้มงูไป,ปน,นี่แหละสิเอาหล,ลายอย่างาะมาเนี่ จะเอาจิลโล่จะเอาหมักบวบจะเอาหนาหมัยเนะาะเมื่อกงแกงแซ่บกินนี่ข้าวหน้ากะซุกละคิดหน้าเป็นเกี่ยวก่อนอื่นน้องหน้ากะสิบห้าคุดจิลโล่ก็นอนทานพิโซทานพสโม พูดจีเลยจะไปหาน้องหม้หาน้องไหม่จะมาเอามักบวบหาพักต่างๆแล้วมึเอาลายเนหลายคนอาจสีสงสัยเนาะวันเป็นยังน้องล่าคือมักลงคิปซ้ำๆมันกับบริษัทสร้างป้ายเนาะทนผู้ชมเพราะว่าอยู่บ้านนอกนาะมันบอกมียางลายนอกจากเขาป่าหาพบหากินเนาะเพราะว่ามันบริมี ตลาดใกล้เคียงแถวบ้านนี่มีแต่ไปหากินเองเนาะตลาดกอยู่กายอยู่ในตัวเมืองพพล่ะอยู่ในตัวเมืองอยมรลาดพ่นห่างจากนี่กบประมาณห้าสิบกิโลเมตรเพล่ะก็เลยได้ตัดสินใจมาหากินเองเนาะบ่ต้องเสียเงินมืาเน้น้องลามาก,กับร้านแล้วกับเบะเนาะมันขุดจิลอ,อยนี่ได้จิลอยแล้ว เบ็ดของนี่เว้ยเพื่อนสาสาวงเพาอมาเหาะเพื่อนกสาครับเออพอเดียวเพื่อนยิงเบลนีหเพื่อนก่ไปกไปหางดางผูกหลลตงาเนาะหล่อเนน้าิวน้องมิให้ใส่สุดกระโปรงมาคุดล่อมาเนี่ เย็นน้องมยวเขามาโดงเลยเย็นค่ะยังเ,เออทมดมอกะอ้าวลืมทอม,มยังขุดแล้วได้ไลายโตเมื่อกี้นี่ไปอย่างอย่าง,งไวไวออน,น้องรากคมา่อมอคตรเจรอเนาะ ừ xong cuối lơi tên à, bố mì sao phải rồi cuối đi ăn á để ông họ nghe cục ra ăn cơm bít เลิกแค่เนี้ยแล้วต้องขเลิกเลยนาเกียจปะ ในโต๊ละกี่โลนะในตัวเรียนนึ่งว้าวมันแดดพอดอัดหลึกข้าใหใม่า่ได้จ้ะ món này Nông Miêu bị ta cõng, hay là thằng sôm, hên bao khum đi, à, đang thử khum đó, ní, đại gilo à, tui ẩn thà đây, ní, gilo, tui nhì nhì, đã con, anh Đấy rồi mẹ cuối nè Hả? Cuối nè bộ Đã còn nổi nè thả vào sông rồi nè được tự tư Hết nha Nó อ,อยู่ตลาดนะหาทายหาสิบโตัวเสาหาพันกีผู้แพงหาสิบโตัแสนกีผู้นอแพงขนาดน้องทำปซมตอนนี้ยมาหอดเทียงแล้วบนเบะกันยังครับกำลังสัง่กํากำลังชมพักของเพื่อนหอมลาบนานหอมป้มหอมบววก็มี

อในหมักนายจะเป็นกินละเบะปิดกันนี่หมากอ่ำๆอิดๆเนาะท่านผู้ชมมันเคยอิดแส็บพักปอดสันติอย่างลาจะกินให้เบิ่งเนาะ่ชงโฟมกันกินมันเือให้เบิ่งมันเคยอิดเนาะมันมีความหวาน มันคือมันคือเปาะมันคือเปาะมันเบ็นอย่แสบนะครับคุณผู้ชมอันนี้มันคือธรรมชาติของมันบาดเลยแต่นี้กินข้าวก็อร่อยหวานมีความหวานแล้วก็ขึ้นกินกับร้าน thì mình cũng không biết nữa, nữa, không biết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  nữa, không บุคุดตามปลาขาวเนอะเรื่องนี้ซิซิวน้มมั่นแผู้ชมถือว่าเป็นออกกำลังกายประเภทหนึ่งน,นี่แหละถ้าได้ออกกำลังกายแขนเนาะเราใส่มือคุดเลยเราก็ต้องออกกำลังกายแขน

เงี้ยตัวเงี้ยไอ้ไซโครเหมือน้วเนาะเดี๋ยวต้องลาไปคูขุดคูใหม่เลยนะทางซงมหม่วนลายมานี้กะกำลังเก็บพักหอมลาบเอาไวา้จะซาบเพียงเบะเทำมาสาลาบ กินกับตม้มยำฮาา่าอผักอ่ะบ้านเหนื่อยบ้านเยอะเยอะเฮ้ยอันนี้แต่แกเปลือยอยู่ไม่ไปนุ่งเครื่องไปไหม <laughs> ตอนนี้แกกำลังทางเอาของซุกมันเหิมนะบางแห่มันซุก นั่นแหละได้นะเออนั่นแหละเออนั่นแหละทางคือโรดอีกนี่พ่อแหละอันไหนเดียวมันเหิม่ะ เดี๋ดวไลยแนวแล้วฉะนั้นไปเอาหมุบวบนะเว้ยโอ๊ยแกเปื่อยอยู่ไม่ได้ไม่ได้เป็นนงเครื่องแม่รินน้ำแบบมันแกเปื่อยอยู่ 嗯，对、嗯、对。嗯 ีนการมาหาหมักน่าทางผสมหาหมักบวกแล้วก็อาพักนั่งตู่นี่จะเป็นพักนังตู่เนาะออกดอกออกกัน,นั่นแล้วตอนมันออกดอกนัโคตรงามเนาะนนี้มันเป็นบ่อนจุดกรไผ่นี่น้องลามาหาหมักบวกก่อนเพกันจะได้หมกบวกนี่ต่นี้หมักหน่อยของมัน Mình phải buông bền nó Tối ừ. nay cái nhau nổi thầm xuống Bế nè nọ, lên nổi nè Áo, bại mẹ bắn nảo hay sao Nè mày lên nó thằng à, xuống อ้ามีอะไรเมอโอ๊ยโตขขนาเนี่ยไปช่ได้อย่านีขึ้นจอมันโอ้ยวิวคนงามเลย หอมแท้หอมทะเบเคเือมันนี่เขือมันละโอ้ยน้ำน้ำปลาข้าวนี่นดีน่อย,อยแกงพืดีเสแบงบ่มหอม ย,ยืนชุ่มเปวกอยก่อนออันนี้มิวมหาบเดอ้อืเห็นแล้วมันยืน,นออกคุณผู้มเออเอาไปได้เนาะผุ่นหัวกระเซยยันตกหัวกระพาะหนึง่ง ngồi nào mặc chạp con mà tốt bò ướp ừ. Nhìn nó hùa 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 Bếp này cái, cái áo Sẽ thông với con miêu Chuyện ừ. ba dăm bó hiền ướp ừ. ขุดเพียงเวจอ้าจอดมีต้นเขมันจอดต้มน้ำห่อนกินเป็นเหงื่อน้ำห่อนเน่าทำไปสมเป็นยาดียาดีกระเพาะยาดีกระเพาะแล้วอ่ะ ที่เรล้ที่คุณได้นะนี่ขาดเทอมเ้ยอันนี้เอาเลยอ่ะน่ยมากเมย่อยอยู่คนนึว่ใบเขามัก็สิเป็นประมาณนี้เนาะเป็นยาดีกระเพาะตัวนี้แอบทำ มมแม่เกิดเกิดลูกใหม่เนาะสามารถกินได้แบบมันจอดบาดจอดยังพาบาดมือกท็ทาได้ผ่าบาดมือกท็ทาได้เราอ่ะซื้อวันจอดนอกจอดได้ทุกอย่างที่เป็นแพ้ nhưng hạng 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 nè hạng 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 khút hạng nè, con มาหล่อตลาดสดมาเอี้กะทางตลาดสดตลาดฟรีนะท่านผู้ชมมีแต่พักปลอดสารพิษทั้งหมดนี่นมีกระมีหนึ่งนอกพักพักนางตู่ตะกรมังหงพักหอมป้อมหอมป้อมหอมบัวเนาะซมสบายนอกเมื่อส่ลาบอันนี้กับทวฟู่สามหน่วยอันนี้หอมลาบตัวน,นี้ละมังบวบ น้องจิโร่นอนเรื่องอ่ะนนทุนนจิรอกนี่เอค่แล้วกัวันจอดนอนทำผู้ชมสรุปแล้วมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีเก้าอย่างนอนทำผู้ชมผู้ทานี้แหงวนมันยังกัอยากได้ทั้งนี้ตึกแล้ว อันนี้ข้องหมูได้ตัวนี้กรได้ประมาณนี้เนาะทามผสม้ชมน้อมแล้วคือยังบมงหันเอาเนาะคาเมื่อจะ่เสียเอาแว่ตามทางแวเอาตามทางอันนี้สําหรับรอยู่สวน,นถ้าไปสื่อกังบประมาณตกอยู่ประมาณหาสิบป้ายพันกีดเนาะทามผมู้ชมอันนี้ของอยู่สวนแล้วก็อยู่แถวให้แถวหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีผลประโยชน์ตอนน้องล่ารลายน้ทาท่านผู้ชมเพราะว่ามันสอนให้น้องล่าหูวาการไปหาด้วยเหงื่อแห้งตัวเองนี่มันมีความภาคภูมิใจรลายเนาะเพราะว่าเขาหูวจากหามาหากินโดยที่ม่ต้องไปซื้อของคนอื่นเนาะต่อได้พ่อซื้อจังซื้อต่อได้พ่อหาจังหาเนาะจังได้กันน้องล่าก็ะิจบคลิปเพียงชั้นนี้นาาท่านผู้ชมทานได้ที่เข้ามาบงคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ซับสไครต์ให้น้องล่าเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องล่าเฮตดคลิปต่อไปขอ,ขอบคบณทกาบ๊ายบาย